สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาตำซั่วอยู่ทุ่งนา ไปถามเบิ่งว่าเราสิได้มาอีหยังมาครบบ่ขนของมาแต่เถียงนาแล้วก็สิมาตำอยู่ทุ่งนาเดี๋ยวสิหันกล้องให้เบิ่ง ทุ่งทุ่งป่าอ้อยบ่แม่นทุ่งข้าวดอก ทุ่งนาอ้อย ไป บ่รู้ว่าเสียงลมมันสิเป็นจั่งใดแหน่ อันนี้ เดี๋ยว เอาเอาเอา ก็สิลมๆแหน่จักหน่อย ไปเราไปตำกันเลย พ่อบ้านกำลังไปย้าย ท่อน้ำอยู่ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ต้องอั่น ใส่น้ำ ถือความท่งความท่ามาก็ ไงฝุ่นแหน่จักหน่อย ไงง้อง มื้อนี้สิตำซั่วอย่างเดียว บ่มีบักหุ่ง บักหุ่ง ต้นมัน ตายเบิด นึกว่าสิมีบักหุ่งบ่ได้ซื้อมา เอาแบบสี่หน่วยพอบ่ต้องเผ็ด เผ็ดแรงกินบ่ได้กินยาก มะเขือเทศสองหน่วย ขนมเส้น บักนาวก็ซื้อมาบ่ได้เข้าบ้าน คันเข้าบ้านก็มีบักนาวอยู่ในบ้าน ปลาร้าคือเก่า เห็นบ่ ตำซั่วต้องใส่ใบ ยี่หร่า ชีฝรั่ง บรรยากาศลมๆ มื้อนี้ใส่ใส่น้ำสามแปลง สามหลักสามบ่อ อันนี้บ่อหนึ่งบ่อที่อยู่ทางล่าง มันคนละนามันก็เลยเป็นคนละบ่อบาดาล โซลาร์เซลล์อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์เห็นบ่นี่เป็นโซลาร์เซลล์ตัวนี้สี่แผงสี่แผงตัวอยู่เถียงนานั่นหกแผง แล้วก็ตัวอยู่ทางเทิงนั่นก็สี่แผงสามหม้องสามหลุมสามบ่อ จริงๆก็มีสี่สี่บ่อบาดาลห้าบ่อหนึ่งอยู่กลางทุ่งค่ะบ่ได้ใส่แล้ว มันลึกไม่เจาะใหม่ก็เดี๋ยวนี้ที่ใส่อยู่มีสี่บ่อมาใส่หอมแขกก่อนเนาะอย่าเพิ่งบินหนีนะถุงนะ ลมแห้งหอมใส่มะนาวกับปลาร้าโอ้ยบักนาวบ่มีเม็ดบีบไปหนึ่งแล้วก็ไม่ต้องบีบแล้วก็ปลาร้าเขย่ามันนิดหนึ่งมันจะมีตะกอนอยู่ก้นสามสี่ตากแดดเจอลมหน่อยพี่ซุปแดดอืมพอดีพอดีอย่าลืมใส่ผัก
แมงวันก็ได้ยินว่าคนมาเนาะก็พากันมาอย่าไปกูจ่าฉันนะโฟมันก็สิติดมือแหละคนไปเล่นขี้ตมมาเวลาไปเปลี่ยนท่อก็ซ้ำว่าไปเล่นขี้ตมเปียกเบิดอืมไม่ได้ตำง่ายอย่าง
ว้าว แซ่บ ตำแล้วมาชิม อืม มันติดมือกัน นาลุงข้างๆแล้ว ใช้เครื่องปั่นไฟ สูบน้ำแล้วบ่มีแผงโซลาร์เซลล์ มันมีแต่บ่อบาดาล ว้าว ว้าว เราจะเก็บ เสร็จแล้วเราต้องถือไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไง มาจ้าตำแล้วแล้ว กับพอมีเวลาว่าง เปิดน้ำทิ้งไว้ปล่อยปล่อยมันไหลไปเรื่อยๆ ช่วงนี้แดดเริ่มอ่อนแล้ว มากินตำซั่ว อืม ก็จะกินโดนข้าอย่าง ไงล่ะ พ่อบ้านเดินซ้ายไปฮอดใจละ กินก่อนนะน่ารักกิน อืม เมื่อแบบ ติดขี้ตุ่ม แอบปากไหม ปากแตก อืม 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 ต้องจากน้ำมาจอกจอก เสียงเครื่องสูบน้ำ อืม แสบถ้าเจ็บปากไปเนี่ยก็แสบไปเนี่ย เจออากาศเย็นๆลมทอเนี่ยกับปากแตก ปากแตกนี่แดงๆ มันแสบอยู่เลยพี่น้องแต่ว่ามันลมมันลมแล้วเขาก็เป็นแบบทางใดล่ะ <laughs> เป็นปกติไม่ค่อยได้อยู่อากาศโล่งๆแบบนี้ เสียงนกเสียงกา มือก็เหี่ยว สึกแบบ แพ้บ่แม่นแพ้ดอกให้ได้ล้างของซักผ้า เมื่อวานล้างกระท่อม ก็ซักถุงปุ๋ย บัดนี้มันเจอ แบบมือก็ลอก อ้าวเมียน ไปสินะคะ เอาล่ะพี่น้องกินอิ่มแล้ว หัวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาว่าหันก็มาตำซั่ว ก็เลย กินได้นิดนึง แซ่บอยู่ ไปเบิ่งน้ำอ้อยต่อก่อนบัดนี้ บัดนี้ก็สินอนเว็น <laughs>
กินแล้วก็นอนตัวแน่นท้อง
ไปละ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะมาตำให้เบิ่งกลางทุ่ง บ๊ายบาย